สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ช่องของคุณครูแมวเหมียวสุวรรณศรีนะคะทักทาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มากับบุกวรพงษ์พากะทิหน่อยมาเดินเล่นทางทงนะคะ อากาศดีสดชื่น ฝนตกห่ำนะฝนตกห่ำตกห่ำจนหมอลำบ่ได้เล่นเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้
เออสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์
นะคะวงสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่
โกสุมขึ้น
โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามก็จงได้ยกเลิกเนาะเอาบ่เป็นหยังมื้อนี้ก็ติดตามต่อไปแก้ตัวใหม่นะคะ
แก้ตัวไหมแก้ตัวไหม
ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะพ่อแสงระวีการนะ
เอาไปลงทุนเด้ครับมาใส่มาจาก
ขี่มอไซค์มา 300กว่าโลได้
บ้าน บ้านไผ่
มันบอกว่า300กว่ากิโลได้มานี่มันบอกได้ยังไง ฝนตกห้ามจ้อยเป็นยังไงเนาะพ่อแสงได้ส่งข่าวอยู่บ่
ไปมันว่าเพิ่นบ่สบายเพิ่นไปหาหมอมันว่า
ไปหาหมอยังบอกมันก็บ่เศร้าจักเทื่อแล้วหมอเพิ่นไปหาเป็นหมอลำเนาะแล้วบ่เศร้าจักเทื่อ
เออ รักษาบ่ถูกจุดเพิ่นว่าหาว่า
บ่สบายไปหาหมอลำไปหาดูดูแต่ว่าบ่เศร้าจักเทื่อ
เออได้
เอาจริงเอาจังในการเป็นยูทูบเบอร์ได้ทุกมื้อนี่เอาจริงเอาจัง
เอา เพิ่นพัฒนาการเพิ่นขึ้นหลายเก่งขึ้นหลายพ่อแสง
เก่งเก่งเก่งนะคะ
ชื่นชมมันอยู่เด้อ
ชื่นชมเพิ่นอันซื้อกล้องของเฮานี่เป็นกล้องธรรมดาอยู่ได้ไอ้หยังก็ขาตั้งกล้องน่ะแค่ธรรมดาของเพิ่นน่ะ180แล้วก็หมุน360 องศา
อืม นี่ไอโฟนโปรพอดี
ไหลตามอัน เองก็เอาแม่กะทินะรถมา ไหลตามเองก็วัตถุที่เคลื่อนไหว <laughs> เบิ่งเด้อบ่แสงเด้อติดตามเพิ่นแล้วก็ขอบคุณหลายๆภาพหลายๆคลิปที่ส่งมาให้ก็ได้ให้กำลังใจหมอหลกหมอลำแล้วก็ทั้งเมื่อคืนนี่สาวน้อย ยังก็ เพชรบ้านแพงก็มาแสดงอยู่บ้านหนองสังตรงที่ใดตรงที่ที่เคย สาวน้อยลำเพลินโชว์มาแสดง
แม่น
ที่ครูแม่เหมียวก็บุกวรพงษ์ไปเบิ่งหมอลำไปมอบอัน มาไล่ให้น้องฮักแพงน้องเอกชนวรินทร์แล้วก็ติบมือให้กับศิลปินโดยเฉพาะตลกนี่ได้ทวนหน้าทวนตาเด้อนะคะทุกคนทุกท่านนะคะมวลแต่ว่าเมื่อคืนก็ลุ้นนำเพิ่นอยู่ฝนตกบ่นะคะ
อืม
อยู่ฝนตกซะว่ากับฝนตกนะเมื่อคืนนี่ฝนตกคือกันแต่
ตกอยู่
นะคะแต่ว่าก็น่าจะแสดงต่อไปได้อันนี้ก็ส่งกำลังใจให้แม่ม่อนไปเบิ่งหมอลำแม่หนึ่
อ่า อ๋อแม่หนึ่งโคกสีโคกสีโคกสุ
งพันพิมล อยู่โคกศรีสุพรรณห่างจากบ้านเพิ่น3 โล 4 โลเพิ่นว่าเพิ่นไปมันมาชวนคุณครู
อ๋อ เอาว่าไปไหนกัน3-4 โลก็เครื่องเสียงดังตึมต่ำตึมต่ำนะ
ว่ายหอนเฮือนเลยเนาะอยู่บ่ได้
ตำหัวใจอยู่นะ
จริงๆอะอยากไปกันล่ะพอดีติดภารกิจของมื้อนี้เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปสนามบินเดี๋ยวไปรับลูกสาวเนาะมื้อนี้รับลูกสาวมาถ้าสิไปหลายก็เห็นว่าก็ได้เนาะแม่ก็ไปพ่อก็ได้สิเนาะมันก็สิไปเรื่อยๆมีภารกิจจังได๋ก็
เออ จ้า เขาก็ต้อง ต้อง เตรียมการนั้นมีภารกิจอยู่
ยังก็ให้กำลังใจคือกันคือเก่านะคะมวนๆนะคะ
แอน
ฤดูกาลใดเทศกาลใดก็ให้ดังๆปังๆทุกคน ฮักแพงก็ยังเป็นตาฮักเป็นตาแพงคือเก่าล่ะโอ้ยอันมืองาน Life Festival นะ
อืม
ม่วนของเพิ่นเด้
อ่าอ่า
ม่วนของเพิ่นเด้อัน บอกง่ายๆคือม่วนพอหยังคู่แม่เหมียวบ่เคยเบิ่งงานสอดแจ้งแบบบ่ได้ละสายตาเลย
อ๋อ
มื้อน่ะเบิ่งจนฮอดตี 3
ทีมไลฟ์สดเขาแบบจ้างมาเนาะบาวผู้ไท่ยเนาะ
ไลฟ์สด แม นๆ คือไลฟ์สดแบบมันภาพชัดแต่เก่าเฮาก็เบิ่งบ่แม่นว่ามันบ่ดีเด้
สัญญาณดี ครับ ผ่านกล้องมันก็บ่
ผ่านกล้อง
เออ
แล้วก็
มือถือเนาะผ่านมือถือเนาะมันบ่
มันก็บ่ชัดมันก็เบิ่งบ่ใกล้ปานใดแต่ว่าก็พอแค่ได้เบิ่งบรรยากาศหลาย
อันนี้ เขาจ้างทีมไลฟ์มาเลยไลฟ์สดบาวผู้ไทย
แต่ว่าคือนั่นคือเพิ่นแบบ ไลฟ์สดแบบเบิ่งภาพชัดเจน
คล้ายๆว่าเขาของบอโจกับเฮ็ดกลุ่มปิดก็คือใส่บาวผู้ไทยอยู่ละจ้างมา
นั่นแหละก็เลยเบิ่งจนเมื่อย
แมนแมน
เบิ่งจนจบเลยนะเบิ่งจนจบนะคะแต่เสียดายอยู่แต่ว่ามันเลิกเร็วนะคะเลิกเร็วตอนนั้นล่ะเพราะว่าตอนนั้นก็คือมันมีหยังก็ว่าสิบ่ได้แสดงเนาะทางอำเภอพิบูลแม่นบ่เกิดเหตุที่
ครับ เดี๋ยวตอนมีเรื่อง
ตีกันหยังกัน
ก่อนมีเรื่องมีเล่าวก่อนเขาก็เคลียร์ได้แต่ว่าอาจจะมีข้อตกลงกัน
ได้ เอาข้อ
ข้อตกลงกันอาจจะเลิกไว้แน่สินะ
นั่นล่ะก็ดีใจอยู่ได้เบิ่งนะคะก็ดีใจกับ ทางน้องฮักแพงทางน้องป้อมแปมนะมามีเพิ่นเนาะจัดงานนี่มามีเพิ่นนี่โอ้มาหลอกมาไล่มาเอามาแจกสุขูสุคนเลยนะคะมาแจกสุคน นะคะน้องเอกชนวรินทร์กับมานเด้อเพราะว่าเมื่อบ้านเพิ่น
เอาเนาะ น้องขิมก็ได้แจ้งเกิดเนี่ย
น้องคิมก็แจ้งเกิดเนาะใส่ชุดแดงน่ะน่ารักน่ารักนะคะ
เออสวยสวย
<laughs> น้องคิมก็ได้เพราะว่าอัน มามีกับของอันพี่ป้อมแปมน้องคิมเนาะได้มาเป็นพิธีกรเปิดรายการ
ป้อมแปม เอาเฮากันวิส่วนรวมจังไดของเฮาเนี่ย
ส่วนรวมของเขาก็คือหนึ่งซื้อบัตรเด้
กลุ่มปิดแล้วสมบัติไอ้ที่ว่าบัตรออนไลน์
ซื้อบัตรออนซื้อบัตรอันนั้นล่ะบัตรการกุศลของเพิ่นบัตรแข็งเพิ่นนั่น
บัตร บัตรแข็งบัตรแข็ง
ในทีมบ้านฮักน้องเอกชนวรินทร์ห่วยเกือบได้นาฬิกาเลยว่านี่
รู้บ่
ของเขามันออก1106บัตรของเขามี1101
ป้า
เกือบปันกันบ่ได้ <laughs> เกือบปันกันบ่ได้เฮ็ดจังไดล่ะเพราะว่าในนามทีมยายจ๋าเพิ่นไปเบิ่งอะนะ
ที่จ๋าก็แจ้งเกิดด้วยกันได้
ยายจ๋าแจ้งเกิดเสียงอันศิลปินขอบคุณแม่จ๋านะแม่จ๋าบ้านฮักน้องเอกจังซี่นะโอ้ยยายจ๋า
เรียกแม่จ๋า จกเป็นพลวันเลยจกนี่
เบิดหลายอยู่เสียดายแจ้งก่อนมันว่าเสียดายอันเขาเจ้าเลิกก่อนว่าซั่นบ่อันเบิดซั่นก็เป็นหยังเดี๋ยวแลงนี่ก็แจกใหม่เด้อทางออนไลน์แม่จ๋านี่โอ้มื้อนั้นทีมของบ้านฮักน้องเอกมาหลายหลายเด้
เอาว่าโจจนมาสัมผัสดิเนาะ
แม่นบ่โจจนได้มาสัมภาษณ์ว่าเป็นผู้ใดนั่งเต็มเพิ่น ว่าง่ายๆเขาเจ้าไปเบิ่งหมอลำเบิ่งแต่เว้น ไปนั่งทางหน้าเต็มอันทีมที่
จองที่จองที่จองศาสตร์จองเสื้อไป
ยังก็ทีมผู้สาวสำน้อยนะที่เพิ่นว่าทีมผู้สาวสำน้อยบ่โจไปสัมภาษณ์นั่นก็คือทีมของกลุ่มแม่ฮัก
นี่จ๋านี่จ๋า
บ้านน้องเอกเนาะแม่ฮักบ้านน้องเอกเพิ่นไปให้กำลังใจแล้วก็มีนำทีมโดยแม่จ๋าแม่พญา
เนี่ยพญาของแท้
<laughs> แม่พญาของแท้เด้อโอ้ยโผดโผดโผดเอา ให้กำลังใจมวนๆมื้อนี้ก็อย่าให้ฝนตกห้ำเด้อผู้ใดไปแสดงทางใดก็ได้ให้มันๆดังๆปังๆฤดูกาลนี่ก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะเพราะว่า
เดือน
เห็นวงสองว่าเบิดวันที่31พฤษภานะคะพี่ถึกแบบใด
เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้าก็ให้กัน
เดือนหน้าต้องเพื่อใจได้เพราะเขาเดือนหน้าฝนเลยเด้
แม่นหน้าฝนขนาดเมษานี่ก็ตกเกือบคู่มือ
มีแล้วมีแล้วอาจจะมีการงานการที่ยกเลิกเนี่ยเพราะว่าเจอฝนสิ
นะตกเกือบคู่มือ นะคะอันนี้เมื่อคืนนี่ก็ยกเลิกเนาะเมื่อคืนนี่ก็ยกเลิก
เพราะว่าเมษานี่เป็นช่วงที่ว่าเขาจะไม้มันปั้นมือกันเด้
ครับปกตินี่คือจะเป็นงานมวลแล้วเด็กน้อยปิดเทอมแม่นบ่คนก็มางานสงกรานต์แต่มาข้าวนี่ฝนตกห้ามซะสกลนครนี่ อากาศมื้อหนึงนี่สามฤดูเด้ร้อน ฝนตกแล้วก็มาหนาวมื้อนี้ก็เย็นคุณครูใส่เสื้อกันหนาวเลยนี่ใส่เสื้อคลุมเลยเด้ หนาว นะขึ้นรถเมื่อก่อนเด้อบัดนี้รถอะไรถึงมาขึ้นรถจักรยานเมื่อ กำลังจะไปสนามบินค่ะ ปั่นจักรยานไปนำกันพากะทิลงมาเหรียญทงมวนมวนแดดก็กำลังส่องมา โอ้ยค่ะม่วน ให้กำลังใจศิลปินทุกคนทุกท่านกำลังใจตัวเองนำเด้อค่ะเด้ออากาศก็เปลี่ยนแปลง <laughs> โชคดีมีชัยเด้อพ่อพ่อแม่ทุกคนทุกท่านค่ะให้กำลังใจพ่อแสงนำเด้อให้กำลังใจแม่จ๋านำผู้ไทยไปเบิ่งหมอลำดูๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเชียร์เชียร์เชียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สู้เท่านั้นแล่นตามความฝันมาตั้งแต่น้อย ก็คงมีบ้างที่ท้อถอยเลี้ยวมองข้างหลังยังมีคน รอ ถอยหลังกะลมคนรอทับถมหัวบอแนมเห็นแต่หน้าแม่พ่อ เป็นแรงใจให้ลูกก้าวเดิน พบอุปสรรค มากมายนี้ไม่เคยเกี่ยง การงานก็ไม่เคยเลี้ยง หนักเอาเบาสู้ เผชิญ คนมองต่ำต้อยความรู้มีน้อยเหลือเกิน ทำหยังก็พอ กระเทินบ่ดีเด่นดัง สำเขา แบกเอาภาระ หนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ธ.ก.ส.รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จังได้ก็ต้องกู้เขา สิมาขายเขาในเล่าเหลือพอได้ กิน สู้เด้ออีลา เดินหน้าบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติชิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ แบกเอาภาระ หนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ธ.ก.ส.รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จังได้ก็ต้องกู้เขา สิมาขายเขาในเล่าเหลือพอได้กิน สู้เด้ออีหลา เดินหน้าบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติชิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ